สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ วันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ผมมาส่งรถตักของ XCMG นะครับรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปด แปดหก เอฟ วี นะครับ ก็ จำหน่ายโดย ซี ดี เค นะครับ หรือศรีสุภาคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่ทุ่งสง ติดกับอู่แก้วนาราการช่างนะครับก็ โดยทีมงาน และลูกค้าพี่บ่าวนะครับเป็นคนเข้าไปดูรถเมื่อวาน แล้วบอกว่าอยากได้รถ ก่อนปีใหม่จัดให้ได้ไหมนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆพอดีก็เลยจัดมาให้นะครับ รถคันนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ แปดจุดเก้า แสนณปัจจุบันนี้นะครับก็ พี่บ่าวแกขอซื้อสดเลยนะครับ ที่นี่ผมยืนอยู่พื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ที่ลาน สอ สุดใจลานเทนะครับที่นี่เป็นลานรับซื้อปาล์ม นะครับ จำหน่ายหินดินทราย แล้วก็ กำลังเปิดธุรกิจใหม่โดยพี่บ่าวนะครับก็รับซื้อไม้ยางพาราด้วยนะครับทั้งทั้งในแปลงรับถมที่ด้วยครับก็ หากทีมงานท่านใดสนใจ อาจจะติดต่อพี่บ่าวนะครับ ก็ มาติดต่อได้นะครับอยู่พื้นที่ฉวางนะครับอยู่เส้น ไป โรงพยาบาล ของอำเภอฉวางนะครับก็ หรือทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG หรือผลิตภัณฑ์ของ XCMG นะครับอย่าลืมโทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ นำมาส่งโดยน้องตั้มนะครับ ไหนยกนิ้วหน่อยน้องตั้ม อ่านะครับก็ทีมงานรถสไลด์นะครับพอดีแจ้งด่วนไปเมื่อวานตอนค่ำแล้วนะครับเพราะลูกค้าต้องการรถวันนี้ก็ บรรทุกรถสไลด์มานะครับของน้องตั้ม นี่ครับ รถรุ่นนี้นะครับรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นี้นะครับบุ้งกี ขนาด หนึ่งจุดหก คิวนะครับหากท่านตัก ตักปาล์มนะครับก็จะอยู่ ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลต่อครั้งต่อการหนึ่งตักนะครับแล้วก็ ยกได้สูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ ถือว่ารถที่เหมาะสมกับใช้ตักสินค้าทางการเกษตร แล้วก็ ระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับ ระบบเบรกเป็นแบบทิฟฟี่ที่ใช้กันอยู่ใน กลุ่มหกล้อขนาดกลาง เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ ให้ดู ภายในครับข้อต่อต่างๆนะครับ แผ่นเพจแผ่นใหญ่ครับ ถังน้ำมันนะครับ ห้องโดยสารนะครับ แผนต่างๆนะครับนี่ฮะ กระบอกไฮดรอลิกขนาดใหญ่นะครับ รับน้ำหนักได้ดี ก็ทีมงานท่านใดสนใจหรือมองหารถตัก ที่เหมาะสมกับงานของท่านอยู่นะครับเราไม่ได้มีแค่แขนยาวอย่างเดียว เรามีแบบแขนสั้นด้วยใช้ตักหินทรายด้วยทีมงานท่านใดก็โทรมาผมได้เลยนะครับสนใจอยู่ก็ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทักไลน์มาได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปชมผมในช่อง YouTube ชื่อเจน XCMG OCR Thailand เราก็ยินดีเลยนะครับนี่ละ เดี๋ยวได้เลิกลงแตะพื้น สิบจุดห้าเก้า นะครับก็ ใกล้ถึงเวลาแล้ว นี่นะครับให้ดู ที่ไหนที่อย่างเตียงสตาร์ทไว้ปลังได้เลย
ที่แหละเออห้านะครับ
อ่าสตาร์ทเลยตึงกับปอปอห้าเก้าก็ ปีนปีนเลยก็ลงเลย นี่เลยครับได้เลิกครับเดี๋ยวเลิกลงประมาณ สิบโมงห้าสิบเก้า นาทีนะครับ วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ถือว่าเลิกงามยามดี วันหนึ่งนะครับ พี่สุดใจและก็พี่บ่าว ซื้อสด รถตักของ XCMG นะครับล้อยาง รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับจำหน่ายโดย ศรีสุภาคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ซี ซี เค อยู่พื้นที่ทุ่งสงนะครับออกมาจากทุ่งสงประมาณ เจ็ดกิโลนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ติดกับอู่แก้วนารา การช่าง ก็ถือว่าเป็นทีมงานกันนะครับผมนำรถมาฝาก จอดไว้และก็ให้ทีมงานได้จำหน่ายด้วย ก็จำหน่ายโดย น้องเท่งนะครับ เป็นฝ่ายขายที่ดูแล ของศรีสุภา แล้วก็รถตักด้วยแล้วก็รวมถึงติด ตั้งประดับยนต์ของ ซี ซี เค ด้วยก็ถือว่าเป็นทีมงานกัน นะครับผมมาอยู่ทุ่งสงอยู่นานก็ ถือว่าเราเป็นพันธมิตรกันนะครับ วันนี้ไม่มีช่างมานะครับ แต่ว่า เดี๋ยว วันที่สามเปิดทำการปกติเดี๋ยวจะส่งช่างเข้ามาตรวจเช็ค เป็นรายละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ รถรุ่นนี้รับประกันหนึ่งปีหรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับเข้าตรวจเช็คให้ทุกสองร้อยสิบชั่วโมง เลยระยะรับประกันแล้วเราก็ยังดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับอะไหล่เราพร้อมช่างเราพร้อมนะครับทีมงานท่านใดสนใจก็ อย่าลืมโทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับแล้วก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับอาจมีลานปาล์มนะครับต้องการขายไม้ยาง หรือต้องการหินดินทรายนะครับหรือต้องการเกลี่ยที่ต่างๆนะครับก็ติดต่อมาที่พี่บ่าวและพี่สุดใจนะครับอยู่พื้นที่อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพิ่งเจอกันเมื่อวานเองครับ ก็แกเข้าไปดูรถที่ ศรีสุภาคาร์เซ็นเตอร์ที่จอดอยู่ทุ่งสงนะครับก็แกบอกถูกใจ ต้องการมาส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้เปลี่ยนใจไม่เอาแล้วนะครับเราลูกค้าต้องการขนาดนี้เราก็จัดให้เลยนะครับก็อย่าลืม ทีมงานท่านใดสนใจรถตักหรือโฟล์คลิฟต์ รุ่นไหนก็แล้วแต่หรือ ทุกผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายโดย โอ ซี อาร์ Company ก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมปล่อยยาวสักนิดดีกว่านะครับว่าจะปล่อยสั้นๆแต่เดี๋ยวรอเลิกลงได้เลยนะครับกำลังจะถึงแล้ว สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ นี่ครับ พี่บ่าวเตรียมขึ้นแล้ว อย่าลืมบอกเรื่องเบรกเบรกมือกันนะอะไร
เนี่ยเดี๋ยวบอกไอ้ก่อน
โอเค นี่ครับ อ่าคุณพ่อด้วยมาให้กำลังใจนะครับ มีรุ่น รุ่นพ่อนะครับ รุ่นลูกพี่บ่าวนะครับนั่นแหละรุ่นหลานนะครับ ทุกธุรกิจนะครับย่อมมี การพัฒนาไปเรื่อยนะครับที่นี่พี่บ่าวบอกก็เริ่มต้นก็คือ รับผิดชอบรับขุดดินถมดินเคลียร์ดินนะครับ มีหกล้อ มีสิบล้อนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ มีธุรกิจก็คือรับซื้อปาล์มนะครับอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ รับทำไม้ยางซื้อไม้ยางนะครับ ธุรกิจอนาคต ที่เปิดอยู่ก็ รับซื้อไม้ยางด้วยนะครับแล้วก็ หินดินทรายด้วยนะครับมีทุกอย่างเลย นี่ครับกำลังได้เลิกแล้ว
ไอ้ก๊อตมาถึงมันแล้ว อ่า
อ่าครับ
ลงเลยครับ
ได้เวลาลงแล้วครับนี่นะครับ เท่าแก่ลงเองครับ สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ได้เลิกลงพื้นครับ ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับพี่บ่าวนะครับ ที่สุดใจนะครับเจ้าของลานเท แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เลือกรถตักล้อยางของ XCMG รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ นี่แหละครับ ลงแตะพื้นเรียบร้อยครับ ครับ เอาแก่ลงเองเลยครับ พี่บ่าวลงเองเลยนั่นแหละครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา เป็น ผู้ติดตามในเพจนะครับในเฟซใน ไลน์ หรือใน YouTube ของผมช่องนี้นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ ส่วนใหญ่ หลายท่านก็สนใจรถตักอยู่นะครับ ท่านใดสนใจรถตักรุ่นไหนก็เข้ามาชมใน YouTube ของผมได้ชื่อ เจ เอ็น XCMG นะครับภาษาอังกฤษ J A N E นะครับ XCMG OCR Thailand นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนที่ผมส่งมอบไปนะครับ ผมจะโหลดคลิปลง YouTube ไว้ เข้าไปเลือกชมได้เลยนะครับท่านสนใจรถรุ่นไหนอยู่ไม่จำเป็นต้องไปหาโชว์รูมที่ไหนก็ได้ เข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมได้เลยชื่อ เจน XCMG OCR Thailand นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูเลือกชมเลือกดูพื้นที่ แล้วก็เลือกรถตักหรือผลิตภัณฑ์เครื่องจักรใหญ่ให้เหมาะสมกับงานของท่านได้เลย ก็วันนี้ ขอบคุณพี่บ่าวนะครับพี่สุดใจเจ้าของลานเท สอสุดใจลานเท พื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เลือกรถตักของ XCMG นะครับแล้วก็ขับผ่าน ศรีสุภาการ คาร์เซ็นเตอร์นะครับ เข้าไปชมรถเมื่อวานแล้วก็ตัดสินใจเลือกเลย ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านเข้ามาติดตามผมในช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ฝากทุกท่านแนะนำทีมงานให้ผมด้วยหากท่านใดสนใจรถตัก หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับผม